อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงสำหรับการที่เราจะกินอาหารแล้วฟื้นฟู คลิปนี้นะคะจะชวนเพื่อนๆมาทำโจ๊กที่เป็นเสริมโปรตีนนะเพื่อที่จะให้อาหารในระดับเซลล์อย่างที่เนยเคยบอกเนาะว่าถ้าเราจะกินอาหารให้ให้ได้อิ่มระดับเซลล์เนี่ยมันทำให้เราไม่ขาดสารอาหารด้วยและทำให้เราไม่อ้วนด้วยไปดูโจ๊กที่เนยจะทำกันนะคะ มาดูวัตถุดิบอันนี้เป็นข้าวกล้องนะคะข้าวกล้องเนี่ยมันจะมีโปรตีนอยู่ด้วยนะมีเส้นใยมีวิตามิน บี สิบสอง มีแร่ธาตุเยอะแยะเต็มไปหมด วิธีการหุงก็ใส่น้ำเยอะๆมันจะได้ไม่แข็งมากนะคะเป็นข้าวกล้องนะคะเนี่ย แล้วก็เราก็จะทำเป็นเครื่องอันนี้เป็นข้าวโพดในข้าวโพดอ่ะมีโปรตีนนะคะในข้าวโพดมันมีอาหารเสริมที่เขาเอาสกัดจากข้าวโพดเพื่อเอาไปทำโปรตีน มาให้เรากินในระดับเซลล์นะแล้วก็อันนี้หอมใหญ่หนึ่งหัวหอมแดงหนึ่งหัวจะใช้หัวเดียวก็ได้นะคะมะเขือเทศบรอกโคลีบรอกโคลีนี่ก็มีผักที่เป็นผักที่ดีมากเลยค่ะแล้วก็โปรตีนจากถั่วลูกไก่ซึ่ง เดี๋ยวจะเพิ่มอีกนะพอดี มันยังไม่ละลายนะคะเพื่อนๆเดี๋ยวเอาทุกอย่างอันนี้ไปหั่นนะคะ ปกติข้าวกล้องเนี่ยมันจะมีเส้นใยเนาะเวลาเราเคี้ยวถ้าเราเคี้ยวไม่แหลกจริงๆมันก็จะออกมาเป็นเม็ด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 นะเวลาเราถ่ายออกมาเพื่อนๆวิธีการก็คือทำให้มันถึงระดับเซลล์ก็คือทำให้มันละเอียดสุดก็เอาใส่ลงไปในนี้เลยนะคะ แล้วก็อันนี้ก็เช่นเดียวกันใส่ลงไปเลยค่ะ ทั้งหมดเลยนะ ใส่ลงไปในนี้เลยรวมถึงข้าวโพดด้วยนะคะ แล้วเราก็จะใส่น้ำพอท่วมนะ เอาไปปั่นปั่นนะคะ ปั่นเสร็จแล้วก็อันนี้ที่ปั่นเสร็จแล้วนะเทใส่หม้อเลยค่ะ แล้วเดี๋ยวเราก็จะเอาไป คนๆเอาไปทำให้สุกนะคะ เติมน้ำลงไปได้อีกนะคะน้ำในโถนี่ค่ะ นี้เป็นเกลือดำนะคะใส่เกลือดำลงไปเล็กน้อย ใส่ผงรสหอมร้อนระวังไอมันมาโดนตรงนี้แล้วมันจะชื้นนะคะเพราะมันเป็นออร์แกนิกเนาะ วิธีการก็เทลงไปในนี้ก่อน นี่นะคะ ก็ใส่ลงไป นี่นะคะก็เป็นโจ๊กแบบแบบง่ายๆที่ให้อาหารระดับเซลล์ได้นะ เพราะอย่างที่เนบอกเนาะว่าถ้าเราทำให้ละเอียดแบบนี้เซลล์เขาก็จะได้รับสารอาหาร แต่ในกรณีของคนที่ป่วยเยอะๆนะคะ แล้วร่างกายไม่สามารถดูดซึมอาหารได้ดี จะใช้ตัวช่วยนะ ในขอแนะนำตัวนี้นะคะ อันนี้เป็นผงที่เป็นสารสกัดนะคะเพื่อนๆ เป็นสารสกัดจากข้าวก่ำ ข้าวกล้อง ข้าวโพด ข้าวสาลีมันจะมีโปรตีนทั้งหมดอยู่ในนี้ และใช้กระบวนการผลิตแบบไฮโดรไลซีสก็คือสกัดเอาเฉพาะส่วนที่มีประโยชน์มาให้กับคนที่ได้ทานเนาะ ซึ่งตัวนี้มันจะคล้ายๆน้ำข้าว มันต่างจากตัวที่เราปั่นแบบนี้ตรงที่ว่าตรงนี้อันนี้ไม่ต้องย่อยนะคะ ร่างกายดูดซึมเอาไปใช้ได้เลย แต่ตัวนี้ถึงแม้ว่าจะต้องย่อย แต่เราทำเป็นแบบละเอียดก็ย่อยได้ง่ายขึ้นนะคะ อันนี้ก็เป็นอีกเทคนิคนึงสำหรับการที่เราจะกินอาหารแล้วฟื้นฟูแล้วให้ได้ระดับของเซลล์ ก็คือการทำให้ละเอียดนั่นเองค่ะ เดี๋ยวลองไปชิมกันนะคะ ว่าจะเป็นยังไงนะ ในส่วนในส่วนของข้าวนะคะเพื่อนๆ ข้าวเนี่ย ร้อนอยู่เนาะ ข้าวเนี่ย มันมีหอมใหญ่หอมแดงมันก็จะออกออกเปรี้ยวๆนิดนึง มันออกเปรี้ยวมะเขือเทศด้วยค่ะ มันมีเกลือมันก็เหมือนไม่มีรสชาติอะไรนะคะ แต่เราเสริมด้วย ดำก็ได้นะคะ ถ้าเพื่อนๆใช้แต่เกลือดำก็ได้นะ แต่เนะเสริมด้วยตัวนี้ ตัวนี้จะเป็นกระเทียม ใช้น้ำมันมัสตาร์ดในการทอดนะคะ เพราะว่าช่วยขับสารพิษเนาะ กลิ่นก็จะหอมมากเลย แล้วใส่ผงหอมร้อน ใส่ผงเห็ดลงไปด้วย ซึ่งผงเห็ด ผงหอมร้อน ออริกาโน่ พวกนี้จะเป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ต้านการอักเสบ ดีนะ ถ้าเรากินพวกกลุ่ม อ่า เขาเรียกว่าเครื่องเทศเนาะ แต่เนจะลองชิมเฉพาะอันนี้ดู อันนี้จะออกเค็มๆ คล้ายๆเวลาเรากินหมูทอด แล้วเวลาเขาใส่กระเทียมใส่พริกไทยจะรสชาติแบบ แบบหมูทอด แต่ไม่มีหมูทอด ซึ่งเหมาะมากที่จะกินกับโจ๊กนะคะ นี่แหละลองทำดูนะเพื่อนๆ สำหรับในคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกคนนะคะ อย่าลืมนะเวลากินอาหาร สิ่งสำคัญที่สุดคือความรู้ในการกินเนาะ อาหารแบบไหนที่กินแล้วทำให้เซลล์ของเราแข็งแรง เราจำเป็นที่จะต้องเสิร์ฟอาหารแบบนั้นให้เซลล์นะคะ ส่วนอันไหนที่ทำที่กินแล้วเซลล์อักเสบ ถ้ามันเลี่ยงไม่ได้ ก็ควรจะใส่สารต้านอนุมูลอิสระเข้าไปนะคะเพื่อนๆ ใครที่อยากได้หนังสือครัวไร้ผงชูรสก็ติดต่อสอบถามมาได้นะ สำหรับคลิปนี้ขอให้ทุกคนนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะ มีชีวิตที่มีชีวาหมอที่ดีที่สุดคือตัวเราเองนะคะ